สาตนลางเนาะอยู่เขตตนลางเ <Yeah. S 1> มืองู府ี y e นแ <Yeah. S 1> ข่งเซนลาเนาะ <Yeah. S 1> มาเบิงน้ำกันเลยเรียงน้ำ <Yeah. S 1> ง,งามเ่ยทุกคน <Yeah. S 1> ธรรมาติงาม,งาม <Yeah. S 1> ท่านี้ก็ป่วนก็จ,กจะปลูกซาเนาะ <Yeah. S 1> ปลูกซางามหลายที่สุด สากำลังขึ้นงามเบื้องทางในมันก็จะเป็นบ้านประชาชนก็จ้าอาศัยอยู่เข็ดหอมโพลเรียบตีนโพลเนาะเปลี่ยนบ้านห่างกระจายกระจายกันอยู่พเปเนาะจนฮอทเถิงเปล่าะเบื้องทางนี้ก็จะเป็นสวนซางงามๆนี่ทุกคน งามลายธรรมชาติเขตนี้งามลายอากาศเขตนี้ก็จะหนาวตลอดปีเลยคายแรงประมาณนี้ก็จะมีน้ำหมอกกุ้มตกลงมางามลายทุกคนผู้ใดที่ว่าเข้ามาส้มเข้ามาเบิงแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ไว้เด้๋ยวนะเอาะขอบใจหลายๆ